ในกรณีที่เสียหายมีบุคคลกลุ่มมิจฉาชีพแอบอ้างจะดำเนินการอย่างไรครับ
ส่วนส่วนตัวผมเองซึ่งเป็นเจ้าของตึก ได้ไปลงบันทึกประจำวันไว้ที่สถานีตำรวจภูธรอำเภอเมืองน่านแล้ว เพราะว่าไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องใดๆทั้งสิ้น ส่วนผู้เสียหายทางตำรวจบอกว่า ให้มาดำเนินการเอง ในฐานะที่เป็นผู้เสียหาย โดย เตรียมพยานหลักฐานต่างๆตามที่ทางตำรวจเขาได้บอกไว้ ซึ่งส่วนตัวผมเองเนี่ยผมได้ ผมได้ส่ง หลักฐานที่จะต้องใช้เนี่ยไปให้กับผู้เสียหายแล้ว ก็อยู่ที่ว่าผู้เสียหายจะมาดำเนินการต่อหรือไม่
ผู้เสียหายเขาโอนมาวิธีการยังไงครับ
เขาโอนเงินไปเข้าบัญชีของผู้ที่แอบอ้างโดยตรง ตามที่เขาส่ง เอกสารหลักฐานมาให้ผมนะครับ ซึ่ง ขั้นต่ำที่เขาส่งมาให้ผมดูเนี่ยเขาโอนไปให้ผู้แอบอ้างเนี่ย สองพัน บาท ส่วนรายอื่นๆผมยังไม่ทราบเพราะว่าเขาไม่ได้แจ้งมา
ตอนนี้ผู้เสียหายมีประมาณสักกี่รายครับ
มีประมาณเจ็ดรายครับเท่าที่ทราบนะมีประมาณเจ็ดราย
ส่วนมากเป็นคณะไหนครับ กลุ่มไหนครับ
เป็นครูฮะส่วนใหญ่แล้วจะเป็นครูที่จะพานักเรียนมาแข่ง ผมไม่แน่ใจนะว่าแข่งอะไรน่าจะเป็นงานศิลปหัตถกรรมที่จังหวัดน่าน